เอาอกแตะพื้นนี่ถือว่าลึกแล้วถูกไหมครับแต่ไอตัวเนี้ยที่มีระยะที่มันขึ้นมามากขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมแนะนำว่าให้ซื้อติดไว้ที่บ้านนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะวิดพื้นหรือว่ามีกล้ามอกอยู่ที่บ้านนั่นเองครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวฮัทจะมารีวิวอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือด้ามจับวิดพื้นนะครับหรือว่าที่เรียกว่าบาร์วิดพื้นนั่นเองครับผมอันดับแรกที่คุณจะต้องดูนะว่าคุณเนี่ยจำเป็นหรือเปล่านั่นก็คือคุณเนี่ยมีอาการที่เจ็บบริเวณตรงข้อมือหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีอาการที่เจ็บบริเวณตรงข้อมือหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับข้อมืออยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อนะครับผมเพราะว่าการที่เราจับด้ามวิดพื้นเนี่ยเวลาที่เราวิดนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะการที่วิดพื้นปกติมันเป็นการที่เอาสันมือของเราเนี่ยดันพื้นถูกไหมครับแรงกดเนี่ยมันจะอยู่ที่ข้อมือของเรานะฮะมันทำให้ข้อมือของเราเนี่ยเจ็บนะครับมีแรงกดนะครับเวลาที่วิดพื้นอย่างนี้แต่สำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่มีปัญหาอุปกรณ์ที่คุณจำเป็นที่จะต้องมีนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะวิดพื้นอยู่ที่บ้านนะครับ ดูนะครับเวลาที่คุณจับลงไปเนี่ยนะครับ แรงตรงนะครับจากกระดูกของคุณเนี่ยจะตรงลงมาตรงบริเวณด้ามจับนี้ทำให้เวลาที่คุณวิดพื้นเนี่ยมันจะไม่เจ็บข้อมือนะครับเป็นอย่างนี้นะ แล้วคุณก็วิดพื้นเลย อย่างนี้ อย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีการใช้อันนี้แล้วรู้สึกว่ายังเจ็บอยู่แสดงว่าคุณอาจจะทำเป็นลักษณะนี้คุณอาจจะวางข้อมือที่เป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยแบบนี้เห็นไหมแรงกดเนี่ยมันไปอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ตรงที่จับนี้มันก็อาจจะเจ็บอีกนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาแล้วนะผมแนะนำว่าให้จับตรงนี้นะครับผมแล้ววิธีการวางนะครับอันนี้สำคัญนะบางคนเนี่ยวิดพื้นนะครับแต่วางบาร์เนี่ยห่างเกินไปอย่างนี้การที่ทำอย่างนี้นะครับพอเวลาที่มันกว้างมากเกินไปเนี่ยมันทำให้โดนกล้ามเนื้อหัวไหล่มากกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าแคบเกินไปนะครับเป็นลักษณะนี้อันเนี้ยบางคนชอบทำเยอะมากเลยนะฮะคือชอบวิดอย่างนี้ แบบนี้หุบศอก การที่วิดหุบศอกครับมันทำให้ไปโดนกล้ามเนื้อ triceps หรือว่าหลังแขนของคุณมากกว่านั่นเองนะครับดูง่ายๆเลยนะครับเวลาที่เราวิดพื้นเนี่ยจะเหมือนกับท่าเล่นที่เล่นพวก dumbbell bench press หรือว่า barbell bench press นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยศอกเนี่ยมันจะออกไปประมาณ 45 องศานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะวางบาร์เนี่ยประมาณ 45 องศาเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับแล้วคุณก็วิดพื้นลงไปเลย ปึ๊บนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ถนัดก็อาจจะแคบเข้ามาหน่อยนิดนึงประมาณนี้นะครับก็ได้ ยังโดนหน้าอกอยู่นะ แบบนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่ามันช่วยวิดพื้นเราได้ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ข้อมือเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยมีระยะยืดออกของกล้ามเนื้อเนี่ยได้มากขึ้นนั่นเองครับโดยปกติแล้วนะครับคนที่วิดพื้นได้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะวิดพื้นโดยการที่คุณอาจจะวิดพื้นเป็นลักษณะนี้ เอาอกแตะพื้นนี่ถือว่าลึกแล้วถูกไหมครับแบบนี้ถือว่าลึกแล้วนี่นับ1 2 นะครับผมแต่ไอตัวเนี้ยที่มีระยะที่มันขึ้นมามากขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับมันมีแกลบว่างอยู่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราวิดพื้นนะครับสามารถที่จะลงลึกได้อีกนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ แบบนี้นะครับก็ยิ่งทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกของเราเนี่ยทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปเลยนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับข้อแรกนะครับช่วยสำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บตรงข้อมือนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บตรงข้อมือเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้เลยครับแล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือการที่ทำให้ range of motion นะครับหรือว่าการใช้งานของกล้ามเนื้อเนี่ยมันถูกยืดออกได้มากขึ้นนั่นเองครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยทำงานได้มากขึ้นพอทำงานมากขึ้นกล้ามเนื้อของคุณก็จะเดินเติบโตเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมแนะนำว่าให้ซื้อติดไว้ที่บ้านนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากที่จะวิดพื้นหรือว่ามีกล้ามอกอยู่ที่บ้านนั่นเองครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตามพวกออนไลน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับหรือว่าตาม Super Sport ต่างๆในห้างสรรพสินค้านะครับลองเลือกซื้อกันดูนะครับแต่ที่สำคัญนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ควรที่จะเลือกซื้อที่มันราคาอาจจะแพงมากจนเกินไปเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ก็อย่าซื้อถูกจนเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อถูกจนเกินไปเนี่ยบางทีวัสดุอุปกรณ์เนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็อาจจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันพังหรือว่ามีการชำรุดในตอนที่เราวิดพื้นอยู่นะครับก็อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บตามมาทีหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้ออะไรควรที่จะดูดีๆนะครับโอเคก็จบกันแล้วครับสำหรับการรีวิวนี้ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบให้ฮัทรีวิวสินค้านะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแต่ว่าก็จะไม่ใช่แค่อุปกรณ์นะครับก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมก็จะซื้อมาทดลองใช้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีสินค้าให้ฮัทรีวิวนะครับก็สามารถที่จะส่งเข้ามาให้ฮัทรีวิวได้นะครับผมสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ